นี้จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง
เอ่อ นายคงได้อ่านไดอารี่แล้วใช่ไหม
เออ อันนี้ฝากไว้ให้ผมเหรอครับ เออผมนึกว่า คุณกะทิลืมไว้ซะอีกอะครับ
ใช่ มันคือความรู้สึกของฉัน ที่มีต่อนาย ตั้งแต่วันแรกที่เราได้เจอกัน
เออ เหรอครับ ผมนึกว่า มันเป็นนิยายที่คุณแต่งซะอีก
มันก็ส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ย มันก็คือความรู้สึกที่ฉันมีต่อนาย และฉันก็อยากให้นายได้รู้
เขาว่าไงจ้ะน้อง
เขาพูดถึงไดอารี่ครับท่านผบ.
เออทีนี้หนูจะคิดว่ามันเป็นเรื่องนิยายอีกไหม
คือฉันก็กลับไปทบทวนความรู้สึกของตัวเองนะ ว่าถ้าฉันปล่อยปล่อยให้เรื่องนี้มันผ่านไปแล้วมันจะเป็นยังไง คำตอบก็คือ วันๆฉันกลับไปบ้านฉันก็เอาแต่นั่งคิดถึงแต่เรื่องนาย มันทำให้ฉันทนไม่ไหวอะฉันก็เลยต้องกลับมาบอกความรู้สึกกับนายที่นี่ นินปืน ฉันชอบนายนะ แล้วนายล่ะ นายรู้สึกยังไงกับฉันบ้าง
อะไรวะเนี่ย เจอกันวันเดียวชอบกันแล้วเหรอ
แล้วไง
เขาถามนินปืนว่ารู้สึกยังไงกับเขาด้วยอะจ๊ะ
เออก็ คืออย่างที่ผมบอก เอ่อคุณกะทิครับ ว่า ถ้าผมจะต้องใช้ชีวิตกับใครคนหนึ่งแล้วเนี่ย คนคนนั้นก็คงจะเป็น หมอพิมพ์ครับ
ขอบคุณนะ
ขขอบคุณเรื่องอะไรครับ
ก็เรื่องนี้ไงล่ะ มันสวยงามมาก ทุกอย่างเนี่ย จบลงอย่างประทับใจ ตอนนี้ทุกอย่างมันสิ้นสุดลงแล้ว รวมถึงบทสรุปของนิยายเรื่องนี้ด้วย
คือ
ขอต้นฉบับฉันด้วย มันถูกต้องแล้วล่ะที่จะต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันก็คงผิดหวังแย่
คือนี่คุณกะทิชอบผมชอบผมจริงๆใช่ไหมครับ
ชอบสิ แต่ฉันก็อยากให้มันจบแบบนี้แหละ เรียบง่าย แต่สวยงาม
ครับ อย่างนั้นก็ผมก็ขอให้นิยายคุณขายดีนะครับแล้วก็หนังสือขายดีมากๆเลยนะครับ
นายก็เหมือนกันนะ ฉันขอให้ความรักของนายกับหมอพิมพ์อะ ไปด้วยกันได้ดี แล้วก็ ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง
ครับ
ฉันไปละ
ไปครับ
ไปจ้ะ
เชิญครับ
เออ
แหม หน้างุยมุยมุยอย่างนี้สงสัยจะโดนไอ้ปืนปฏิเสธ
คุณลุงคะ นิยายมันจบแล้วล่ะค่ะ พิมพ์
จ๋า
ฉันไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีจ้ะ
เชิญครับ
สวัสดีจ้ะ
การมาแอบฟังคนเขาคุยกันอะไรแบบนี้นะก็ค่อนข้างเสียมารยาทนะครับ
อะไรเปล่าซะหน่อย คุณลุงคะงั้นเดี๋ยวพิมพ์ขอตัวกลับโรงพยาบาลก่อนละกันนะคะสวัสดีค่ะ
หมอพิมพ์ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับคุยก่อนหมอพิมพ์
เด็ดปืน
ครับผม
ห้ามไปไหนเด็ดขาด
ครับผม
เฮ้ย ไอ้ปืนถ้าไม่กลับมาโดนลงโทษอย่างหนัก ตามไปสิตามไป
ไอ้โอ่งตามไปสิ
เฮ้ยจานโหน่งก็ตามสิ
โอ้ผบวิ่งไปสิ
เฮ้ยอะไรวะโอ้ย
เอาไงวะเนี่ย
ไอ้ปืนไอ้ปืน หนักแน่
อะไรของมันอยู่เนี่ย
ความรักมีมากมายหลายรูปแบบครับแม้ว่าความรักจะไม่ลงเอยด้วยการอยู่ด้วยกันเสมอไปแต่ยังไงความรักก็เป็นสิ่งสวยงามนะครับ
มากันแล้วครับระเบิดเที่ยงแถวตรง ความฮาหน้าจอทีวีของท่านนะฮะเริ่มแล้วทุกเที่ยงครึ่งวันนี้ต้องขอต้อนรับรับเชิญของเรานะครับเป็นสาวเรียกว่าทั้งสวยทั้งสูงทั้งขาว น่ารักด้วย
ขาวยันเงาฮะ
ครับ ขาวยันเงานะฮะ
ขาวยันเงา
เสียงปรบมือต้อนรับน้องเกรซกลานเกล้าครับ
แต่พี่น้องทุกภาคนะครับ
เตรียมพบกันได้เลย
ได้ชมครับหม่ำเท่งโหน่ง festival
festival เขาบอกว่าเป็นมโหฬารความสนุกร้องเล่นเต้นเซิง
ครับผมสนุกทุกภาคยกเว้นภาคเดียว
ครบ ภาคไหนครับ
ภาคพิสดาร เราไม่ไป
ครับ
เราก็ไม่น่าพูดด้วยล่ะ มันดีมาตั้งนานแล้วนี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือในงานจะมีกิจกรรมต่างๆเพียบครับทั้งเรื่องของอาหารอร่อยๆจากที่ต่างๆเราคัดมาอยู่งานนี้
มีครบทุกอย่างครับ
ติดตามกันได้นะครับทั่วประเทศไทยครบสี่ภาคกับหม่ำเท่งโหน่งเฟสติวัลนะครับผมสนุกกันแน่เลยนะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้น้องเกรซต้องมาร่วมเล่นเกมกับเรานะครับเดี๋ยวจะมีการแบ่งทีมจากแปดแผ่นป้ายของเราซึ่งจะมีสีส้มและสีน้ำเงินอย่างละสี่แผ่นป้ายครับถ้าเกิดเปิดเจอสีเดียวกันก็อยู่ทีมเดียวกันนะครับแปดแผ่นป้ายมีดังต่อไปนี้ครับ
ขิงผงสำเร็จรูปจินเจน ยาหม่องตราถ้วยทอง สิงห์คอร์ปอเรชั่น เครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิก เอ เจ ดี วี ดี Home Theater ชุดเครื่องนอนทิวลิป ข้าวเกลียบออเดิร์ฟ ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเลือกแผ่นป้ายคนละหนึ่งแผ่นป้ายเพื่อแบ่งทีมระเบิดหากใครเปิดเจอตราหัวหน้าก็จะต้องเป็นหัวหน้าทีมของสีนั้นๆและเมื่อสีไหนแพ้หัวหน้าทีมก็จะต้องเป็นคนเข้าโดมระเบิด
ให้เกียรติน้องเกรซเลือกก่อนนะครับหนึ่งแผ่นป้ายนะครับอะไรดี
สิงห์ค่ะ
สิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับหนึ่งสองสาม เกรซอยู่สีส้มนะครับ ครับคุณตั๊กครับคุณตั๊ก
จินเจนดื่มน้ำขิงดื่มจินเจน
หนึ่งสองสาม up อ่ะคุณโด่งอะไรดี เอเจนะครับพร้อมหนึ่งสองสาม up อ่ะคุณเท่งครับ
บอสวิกครับ
บอสวิกนะครับเครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิก
ของคุณเท่งเอาสี
หนึ่งสองสาม อ้าวสีน้ำเงิน น้องกัจจังอะไรดี
ออเดอร์ค่ะ
ออเดิร์ฟนะฮะอร่อยที่มีซอสน้องกัจจังหนึ่งสองสาม สีส้ม อ่ะน้องก๊อฟครับอะไรดี
ทิวลิปครับ
ชุดเครื่องนอนทิวลิปครับหนึ่งสองสาม up อ้าวเป็นสีน้ำเงินอย่างแน่นอนผมเลือกอะไรครับ
พาเมล่าค่ะ
พาเมล่าเนียนสวยกระจ่างใสนะครับ
หัวหน้าเปล่า
หัวหน้าหรือเปล่าหนึ่งสองสาม เพราะฉะนั้นน้องรอนนะครับก็ต้องเป็นยาหม่อง
ตราถ้วยทอง
ตราถ้วยทอง
ก็ต้องเป็น
หัวหน้าทีม
หนึ่งสองสาม
สีน้ำเงิน
ครับ
นะครับคุณรอนหัวหน้าทีมนะครับน้องเต้ยน้องก๊อฟแล้วก็อาจารย์เท่งนะครับผมน้องเท่งครับผม ส่วนสีส้มมี
ตั๊กบริบูรณ์จันเรืองครับ
ครับแล้วก็น้องเกรซน้องกระจังแล้วก็น้อง
ชูชาติเอี่ยมสุขครับผม
ติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าสีไหนจะเป็นฝ่ายชนะสักครู่เดียวครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น ข้าวเกรียบกุ้งอบกรอบตราออเดิร์ฟ ชุดเครื่องนอนทิวลิป เอ เจ ดี วี ดี Home Theater ขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจน ยาหม่องตราถ้วยทอง เครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิก ไวๆปรุงสำเร็จอร่อยเสร็จไม่เคยเปลี่ยน สเปรย์กำจัดแมลง Art Nature Power S สุดขั้วในแบบคุณ ไทยประกันชีวิต
เอาเยอะๆเลย
เอาเยอะเยอะ
เยอะ
พรุ่งนี้จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง